เสนอผลงานของวาสิทธิภาพยนตร์ หนังเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้วครับ สร้างขึ้นในยุคที่หนังไทยกำลังมีหนังวัยรุ่น เรียกว่าหนังวัยรุ่นเริ่มเข้ามาครองโรงหนัง แต่ว่าผู้สร้างหนังในยุคเก่าๆ ก็ยังนิยมสร้างหนังแนวนี้นะครับ สรพงษ์ชาตรี ยิงทิ้ง กำกับโดยเทิดดาวไทยและป้อมเพชร หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงหนังปารีส นครหลวงรามา งามวงวานรามา กรุงสยาม และเฉลิมศรีพระประแดง สมัยนั้นเรียกว่าทำออกมาเพื่อที่จะเป็นหนังฉายควบนะครับ ก็คือสองเรื่องควบ นี่นางเอกครับ คุณวชิราวงศ์วัฒน์ หนังสองเรื่องควบในสมัยก่อนในกรุงเทพนะครับ ก็คือซื้อตั๋วครั้งเดียวดูได้สองเรื่อง แล้วก็นั่งวนชนรอบนะครับ ดูไปรอบหนึ่งแล้ว อาจจะดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ตราบใดที่โรงหนังยังฉายอยู่ เราก็สามารถนั่งดูได้นะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นผมก็เดินดูหนังในโรงหนังในกรุงเทพนะครับ ที่เป็นโรงชานเมือง ก็ดูกันแบบนี้แหละครับ เสีย ยี่สิบ บาท ดูได้ทั้งวันนะครับ นี่เป็นคิวบูระหว่างลักษณ์อภิชาติกับสรพงษ์ชาตรีนะครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าลักษณ์อภิชาติในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้ค่อนข้างจะซูบลงไปนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังรับเล่น คิวบูนะครับ ในเรื่องนี้ยังมีคุณเป้าปรปักษ์ นี่คุณลักษณ์อภิชาติกับ คุณพิภพผู้พินโยนะครับ ก็ ยังเล่นคิวบูเรียกว่าเอาใจสายหนังต่างจังหวัดนะครับ ที่ชอบหนังบูแนวนี้นะครับ ถามว่าหนังเรื่องนี้ยังหาดูได้ง่ายไหม ก็ต้องตอบว่าหาดูได้นะครับ แต่สำหรับฟิล์มที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นั้น พวกเราได้มาจากกลุ่มฟิล์มของโรงหนังปงรามา จังหวัดพะเยานะครับ พวกเราไปเหมาฟิล์มหมดโรงหนังเลยนะครับ นี่แหละครับฟิล์มทั้งหมด แล้วก็ได้ทั้งหนังเรื่อง แล้วก็ได้ทั้งหนังตัวอย่างออกมาเพื่อแปลงสัญญาณ เป็นไฟล์ดิจิตอลไว้เพื่อการอนุรักษ์ ท่านที่เคยดู วี ซี ดี หนังเรื่องนี้นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเป็นแผ่น วี ซี ดี ภาพจะไม่คมชัดเหมือนอย่างที่เราทำขึ้นมาจากฟิล์มนะครับ แล้วก็ วี ซี ดี นั้นก็คือม้วนวิดีโอในอดีตนะครับ ก็คือภาพจะเต็มจออยู่ตรงกลาง เป็นจอโทรทัศน์ สี่ต่อสาม นะครับ แต่ว่าหนังจริงๆในสมัยก่อนนะครับ เวลาใช้ในโรงหนังจะใช้จอสโคปนะครับ ภาพจะเป็นจอลักษณะนี้นะครับ สโคปนี้จะแคบกว่า สิบหกต่อเก้า อีกนะครับ ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ นี่คุณ ฉัตรมงคลชัยนะครับ คิวบูกับพระเอกสรพงษ์ชาตรี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี่คุณสรพงษ์ยังเป็นพระเอก เรียกว่ารุ่นนั้นคนเดียวนะครับ ที่ยังรับเล่นหนังเป็นพระเอกได้อยู่นะครับ นี่ครับ ถ่ายในโรงสีนะครับ ดูครับคุณฉัตรมงคลชัย นี่คุณลักษณ์อภิชาติกับคุณพิภพผู้พินโยครับ คิวบูกันอุตลุดเลยนะครับ แฟนหนังในสมัยก่อนจะชอบหนังแนวนี้นะครับ นี่ครับ ในโรงสีนะครับ เอาไปเลย อุ๊บ อุ๊บเฮ้ย อุ้ย <laughs> นี่แหละครับตัวอย่างหนังเรื่องยิงทิ้งนะครับที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับหนังตัวอย่างสมัยก่อนก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบสามนาทีอย่างที่ท่านชมในลักษณะนี้แหละครับคุณวชิราวงศ์วัฒน์ กับคุณฉัตรมงคลชัยนะครับคุณสรพงษ์ก็เลยยิงทิ้ง